สวัสดีครับ ก็เป็นข้อ 3 นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว ที่ข้อ 3 ข้อนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากแบบมันยังคล้ายๆเดิม ก็ครูก็ขออนุญาตลัดเลยนะครับ ในการเขียนการพิสูจน์ให้มาเป็นจำนวนจริงเนื่องจากอะไรก็เรามาเริ่มเลยดีกว่ามา ก็คือ เราจะให้เป็น ตัวนี้ใช่ไหมให้ได้แล้วก็เอายังไงดีเอาอย่างนี้ดีกว่าครูเริ่มจากแบบนี้ เอ้ยใหญ่ไปตัวใหญ่ไป ขออนุญาตลด ตัวใหญ่ไปก็เป็น AC บวกอยู่กับ ครูขอ เขียนแบบนี้ A B มันใหญ่ไปไหมวะ เขียนพอไหมวะครูเนี่ยเขียนพอไหมเอ่ย ครูลืมว่าแบบ มันยาวไง บวกอยู่กับ ลบ b คูณ c เดี๋ยวครูเขียน c ใหม่ c บวกอยู่กับ ลบ b คูณอยู่กับลบ d ก็เป็นสมบัติการแจกแจง สมบัติ การ แจกแจงนะครับ ข้อนี้ครูก็ค่อนข้างจะไปเร็วเหมือน ข้อเมื่อกี้เลยนะครับอาจจะไปเร็วกว่า นิดนึง นะครับโอเคต่อไปเราก็มาดูกันว่า ว่าเป็น เหมือนครูเห็นเมื่อกี้อะเป็นผกผัน ครูเห็นว่ามันสามารถที่จะผกผันจากข้อ คลิปที่ครูเคยสอน แล้ว จะพี่ขอเขียน A แบบนี้ครูชอบเขียน A คูณอยู่กับลบ1คูณ D ได้ เป็นผกผันการ ผกผันของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวครูขอเขียนให้จบก่อนนะ โอเคไหม ตอนตัวนี้เป็นผันด้วยผันเนี่ยผัน นี่จริงจริงจริงด้วยจริงด้วยเธอ เป็นผกผัน แต่ว่าสมบัติ การ ผกผัน โอ้เขียนไม่พอ ของ B ที่ครูขอเขียนแล้วนะมันเขียนไม่พอแล้วและ D ครูเขียนตัวใหญ่ไปแน่เลยใช่ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันลูกเขียนตัวเล็กให้น้อยกว่าครูนะอ่ะต่อไปครูมองว่ามันสลับที่การคูณกันได้ เพราะเมื่อกี้ครูทำมามันเป็นเหมือนแบบ การคูณเนาะครูก็เลยว่าเขียนสลับที่การคูณดีกว่ามันอาจจะง่ายกว่า มา ตอนนี้ก็เขียนได้เลยมันมือดีก็ถ้าเรารู้แล้วเราก็เขียนไปได้เลยสลับที่การคูณสลับที่การคูณมันคูณกันอยู่เราสามารถสลับที่มันได้ อ่ะถูกละ สมบัติ การสลับ ที่ การคูณครับ การคูณโอเคทำไงต่อ อ่ะเมื่อกี้ลบหนึ่งลบหนึ่งจากคลิปที่แล้ว เขียนเลย ลบหนึ่งลบหนึ่งจากคลิปที่แล้วยังไง อันนี้ก็จะเป็นลบ d ถูกละ มา คือลบหนึ่งลบหนึ่งที่ครูสอนไปเมื่อคลิปที่แล้ว สามารถที่จะนำมา ไปตัวนี้เป็นตัว c อยู่ก่อนเนาะ b d โอเคไหม เขาไม่เขียนมาแล้วนะว่ามันมาจากสมบัติอะไรเพราะครูสอนไปใน คลิปที่ผ่านมาแล้วก็คือลบหนึ่งคูณลบหนึ่งจะเท่ากับบวกโอเคไหม อ่ะ เหมือนครูได้นี้แล้วครูมองว่าอันนี้ตัว c นะเปลี่ยน ครูมองว่าอันเนี้ยสลับที่การบวกได้ เพราะครูต้องการ ได้ให้ได้ในสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วก็ต้องทำยังไงก็ได้แบบ ต้องทำยังไงก็ได้ให้มัน เหมือนแบบที่เขาให้ได้มากที่สุดอะลูกเข้าใจไหม อันนี้เมื่อกี้ครูลืมเขียนลบด้านหน้าแน่เลยใช่มันเป็นลบหนึ่งคูณด้วย bc นะลูกนะ ก็ลืมเหมือนกันเอาใหม่ไม่เป็นไรเราลืมกันได้เราไม่โทษกัน เราไม่ว่ากัน สมบัติ การสลับที่ สลับที่ การอะไรอะการบวก เพราะการคูณเราทำไปแล้ว เหมือนว่าเราทำยังไงต่อเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว พี่มองว่าเปลี่ยนหมู่ก็น่าจะ work ดี งั้นครูเปลี่ยนหมู่ เปลี่ยนให้ C A C เนี่ยอยู่เฉพาะด้านหน้าครูไม่มั่วครูไม่ยุ่งกับ ตัวของมันแล้วอ่ะเพราะครูอยากจะได้มันแบบเดียวๆอ่ะ ใช่ไหม ครูอยากได้มันแบบเดียวๆก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ อะไรกับมันตัวอื่นก็เขียนเหมือนกันลูกแค่เปลี่ยนตัวนั้นให้มันไปอยู่นอกเพื่อน เวลาจากนี้ครู พี่บอลขออนุญาตก๊อปนะลูกนะเพราะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ เพราะเดี๋ยวพอเราเขียนมันช้าเราครูขออนุญาตก๊อปการเปลี่ยน หมู่กัน โอเค เหมือน มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกนะ ครูเปลี่ยนดีกว่า ต่อไปเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่เหมือนเดิมเลยก็ ครูก็จะเปลี่ยนให้ นี่ แบบนี้ work กว่า ก็คือครูเปลี่ยนหมู่ให้ลบ BC เนี่ยไปอยู่ด้านหลังแบบ ไม่ครูจะให้มันไปอยู่ก่อนไม่มั่วกับอะไรกับมันก่อนเพื่อเราจะมานำด้านหน้าเนี่ยให้มันได้ในสิ่งที่ครูต้องการ โอเคไหมลูก ถ้าโอเคกด1เราเล่น มา สำหรับการเปลี่ยนหมู่ครูขออนุญาตก๊อปวางเลยนะ ลืมไม้เอก ไปกันต่อ ครูมองว่าสลับที่ เพราะเนี่ยด้านหน้ามันได้แล้วเนี่ยลูก ด้านหน้ามันเริ่มได้แล้วลูก คือด้านหน้าเขียนเหมือนเดิมแค่เราสลับ BD เนี่ยมาแล้วก็เอาลบ AD AD แยกรอเล่น AD เนี่ย เข้าไปด้านหลังแล้วก็ด้านหลังก็เขียนเหมือนเดิมลูกไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย ครูถึงไหนแล้วอะ ครูเขียนมั่วตัวมาแล้ว ถูกแล้ว อันนี้เป็นสำหรับการสลับที่ สมบัติการสลับที่ให้มือครูอาจจะไม่ได้สวยนะลูกนะ อาจจะไม่ได้สวย พอเราเห็นแล้วว่าเราสลับที่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสลับที่เปลี่ยนหมู่สลับที่เปลี่ยนหมู่พอเราสลับที่กันมามันออกมาแล้วนะลูกแล้วก็เปลี่ยนหมู่ ให้ BD มันแบบ พยายามที่จะถอดมันออกมาได้อะลูกเพราะพอมันถอดออกพอมันแบบเราพยายามจะถอดออกมา แล้วก็ เปลี่ยนหมู่ให้มันมาอยู่ด้านหน้าให้ได้มากที่สุด สลับที่ แล้วก็เปลี่ยนหมู่ให้มันมาอยู่ด้านหน้าให้ได้มากที่สุด โอเคไหม เพราะหมายว่าเราต้องการที่จะทำให้เหมือน สิ่งที่โจทย์กำหนด เราก็ต้องอิงให้แบบให้ดีที่สุด ไหนเอ่ย เปลี่ยนหมู่สระอู โอเค ตอนนี้ครูมองเห็นแล้ว นักเรียนมองเห็นยัง ครูก็ใช้เปลี่ยนหมู่เหมือนเดิม เพราะเนี่ย ด้านหน้าเราได้แล้วลูก AC บวก BD แล้วก็อ้ายเราได้อยู่แล้วจริงๆ เราได้แล้ว เราได้แล้ว ก็เราเปลี่ยนอันนี้ไป ก็อันนี้ก็จะเป็นลบ A บวก D วงเล็บบวกอยู่กับลบ C บวก D วงเล็บไหนวงเล็บไหน แล้วก็วงเล็บปิด ก็ใช้สมบัติเดิม ใช้สมบัติเดิมก๊อปออกมาเลยก๊อปออกมาเลยก๊อปออกมาเลย ด้านหน้าเราเสร็จแล้ว พจน์ด้านหน้า AC บวก BD อ่ะ เราเหลือแค่ด้านหลังเหมือนว่าเราเห็นว่ามันแบบ มันสามารถที่จะผกผัน AD และ BC ได้ใช่ไหม จากโจทย์ที่แบบ ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่ครูเคยสอนไป ถ้าคนเคยดู ว่าตรงเนี้ย ที่ครูพิสูจน์ให้ดูลูก ก็คืออันนี้มันจะเป็น-1ของ AD ถูกแล้ว บวกอยู่กับ-1ของ BC ใช่ครับ เก่งมาก แล้วก็วงเล็บปิด ครูเขียนว่าสมบัติการผกผัน อันนี้ใช้ความรู้จากคลิปก่อนหน้านะครับ สมบัติการผกผันของอะไร ของ โอ้ไม่ไหว ไม่พอ AD และ B B อะไรลูก BC อ่ะ โอเค เหมือนครูว่าเห็นแล้วแหละ ครูเห็นแล้วแหละว่าครูสามารถที่จะดึงตัวร่วม-1ได้ ครูก็จะดึงตัวร่วม-1ออกมาเลย ด้านหน้าก็เขียนไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิม ก็จะเหลือแค่-1มันคูณอยู่กับ AD บวก BC วงเล็บปิด สมบัติการแจกแจงครับ สมบัติการแจกแจง เห็นไหม ใกล้เสร็จแล้ว โอ๊ยครูเห็นเลยอีกแล้วครูเห็นอีกแล้ว จากคลิปก่อนหน้าเหมือนกัน คลิปก่อนหน้า เลย นี่ เป็นผกผันการผกผันของ AD และ BC ถ้าแบบเห็นไหม นี่คือประโยชน์ของการทำโจทย์เยอะๆ เพราะว่าเราก็จะได้เห็น ว่าแบบพอเราเห็นตัวของมันแล้วเนี่ย โอ้ยเราสามารถที่จะไปต่อได้ เพราะเหมือนว่าเราเคยคุ้นเคยมา ก็ที่เหลือก็เป็นสเต็ปลูกนี่ได้แล้วเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องการ ถูกต้องไหม โอเค เดี๋ยวเราก็สรุปให้เขานิดนึง อันนี้ครูลืมใส่ สรุปให้เขา เราก็จะได้เป็นเสร็จสิ้นข้อที่ 3 แล้วก็ยังไม่จบในส่วนของเราเรายังเหลืออีก 6 ข้อ ดังนั้น A ลบ B อันนี้ครูลืมบวกหรือเปล่า ลูก บวก C ลบ D เท่ากับ AC บวก BD ลบ AD บวก BC เป็นจริง เก่งมาก อ่ะ นี่คือโจทย์ข้อที่ 3 เราไปเจอกันในคลิปหน้าข้อที่ 4